สิวมันชอบมาขึ้นวันจะอัดตลอด มา I do ช่องที่กูจะทำให้ดู สวัสดีครับ พบกับผมเสก I Do จาก I Do Channel I Do ช่องที่กูจะทำให้ดู วันนี้ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ วันนะครับ การ challenge ใช้เงินวันละ หนึ่งร้อย บาทกับอาหาร สาม มื้อ เหลืออีกแค่ สิบ วันเท่านั้น การอัปเดตครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่ แล้วครับ ผลจะเป็นยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผลจะเป็นยังไงตาม I Do ไปกันเลย และสำหรับมื้อเช้าของเรานะครับ ก็ยังเป็นขนมปังโฮลวีตสองแผ่น กล้วยน้ำว้าสองลูก ไข่ต้มสองฟอง เหมือนเช่นตามเคยนะครับผม ทั้ง สี่ วันของมื้อเช้าใช้เงินไปเพียง หกสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนสำหรับมื้อกลางวันเนี่ย พระเอกของเราก็ยังคงเป็นอกไก่ที่เป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่าย สำหรับอาทิตย์ก่อนที่ผมทำทั้ง สี่ เมนูไปแล้วนะ อาทิตย์นี้ผมก็เลยเลือก หนึ่ง เมนูที่เอามาทำทุกวันซึ่งเป็นของมื้อกลางวันเนี่ย นั่นก็คือเมนูลาบอกไก่ครับ ซึ่งที่ผมเลือกเมนูนี้เนี่ยเพราะว่าทำง่ายแถมได้ทานผักด้วยครับ โดยที่วัตถุดิบก็มีเพียงแค่อกไก่หนึ่งชิ้น สิบห้า บาทนะครับ พวกเครื่องปรุง ข้าวคั่ว พริก น้ำปลา มะนาวอีกประมาณ ยี่สิบ บาท กับผักกาดขาวที่เอามาเป็นผักแก้มนะครับ อีก สิบห้า บาท มื้อนี้เนี่ยเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ และสำหรับมื้อเย็นก็ยังเป็นของเบาๆเช่นเคย น้ำเต้าหู้ สิบสอง บาท ฟักทองนึ่ง สิบห้า บาท ในส่วนของวันที่ ยี่สิบ นะครับผมก็เป็นการดีท็อกซ์ล้างสารพิษ ซึ่งผลไม้ที่นำมาล้างสารพิษก็เหมือนเดิมครับ แอปเปิล ยี่สิบ บาท มะละกอ สามสิบ บาท แตงโม ยี่สิบ บาท สามารถทานได้ทั้งวัน คนที่ชอบทานจุกจิกเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเลย เพราะเราสามารถทานเปิดทานหยิบทานได้ทั้งวันเลย แถมผลที่ได้ก็ดีเกินคาดครับ ท้องไม่ผูก ถ่ายง่าย แถมได้วิตามินต่างๆจากผลไม้อีกเต็มๆและในส่วนของการออกกำลังกายนั้นนะครับ ก็ยังคงเป็นการเดินสลับวิ่งอยู่ และในการวิ่งครั้งนี้นะครับ ผมก็ได้เอา GoPro ไปเก็บภาพมุมต่างๆมาให้เพื่อนๆดูด้วย แต่ที่ผมตลกก็คือเหมือนกูกำลังซ้อมวิ่งคบเพลิงไปโอลิมปิกอยู่หรือเปล่า ภาพจะเป็นยังไง ไปดูเลยครับและผลรวมของการวิ่งสำหรับห้าวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลยครับพร้อมกับบอดี้เวทในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ที่ทำทั้งเช้าและเย็นเลย โดยที่แต่ละท่าแบ่งเป็นเซตเซตละ สิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม เซตเหมือนกันครับ และสำหรับตารางค่าใช้จ่ายนะครับผมก็เป็นไปตามนี้เลยครับ และสำหรับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ นี้นะครับก็ใช้เงินไปทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง บาท เหลือเงิน หนึ่งร้อยแปด บาทครับผม เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่าครับ ว่ารอบนี้ผลจะออกมาเป็นยังไง ไปกันเลย
น้ำหนักรอบนี้เป็นยังไง เราลองชั่งกันเลย
ถอดรองเท้าชั่งน้ำหนักด้วย ตลกเหรอมึงตลกเหรอชั่งดีๆ
เจ็ดสิบจุดเก้านะครับ อีกนิดนึงจะถึงเป้าหมายเราแล้ว
และนี่ก็เป็นผลของ ยี่สิบ วันที่ผ่านมานะครับผมกับการ challenge ใช้เงินวันละ หนึ่งร้อย บาทกับอาหาร สาม มื้อของผม ผลที่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับ จากน้ำหนักที่ชั่งคราวก่อน เจ็ดสิบสองจุดสอง กิโล จากรอบที่แล้ว ครั้งนี้ผมชั่งได้ที่ เจ็ดสิบจุดเก้า หายไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเลยนะครับ ซึ่งก็ใกล้ถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วที่ หกสิบแปด กิโล ซึ่งมีเวลาอีก สิบ วันเท่านั้น มาดูกันซิว่าผมจะทำได้ไหม ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ ขอแค่เริ่มต้นครับ ส่วนการอัปเดตครั้งหน้าจะเป็นยังไง คอยติดตามกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นหรือมีคำแนะนำดีๆ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การอัปเดตครั้งหน้าจะเป็นยังไง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะมีอะไรเกิดขึ้น อย่าลืมติดตาม I Do I Do ช่องที่กูจะทำให้ดู และพบกันใหม่การอัปเดตครั้งหน้า บ๊ายบายครับ